จังหวัดปทุมธานี วัดสิงห์แตกแล้ว คลื่นมหาชนคนบุญ ร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันอย่างคับคั่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีของวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาดินวัดสิงห์ ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสิงห์สามโคก คลื่นมหาชนคนบุญหลั่งไหลมาทำบุญทอดกฐิน สามัคคีกันอย่างคึกคัก โดยคุณดำริ คุณจันทนามีสมบัติ ประธานทอดผ้ากฐินสามัคคี พร้อมด้วยพลอากาศเอกสุรพงษ์ พุทธมนต์ อดีตรองผู้บัญชาการทหารอากาศ คุณพัฒนา กันอำพล คุณพนารัตน์ กันอำพล ประธานกรรมการผู้จัดการบริษัท เค ซี ไอ Engineering จำกัด คุณพนารัตน์ กันอำพล ร่วมกันเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีทอดผ้ากฐินสามัคคี และแขกผู้มีเกียรติ พี่น้องประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ มีพระสมุทรอรรถพล อนุจารี เจ้าอาวาสวัดสิงห์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์วัดสิงห์ ทางด้านนายดำริมีสมบัติ ประธานทอดผ้ากฐินสามัคคี ได้กล่าวว่าผู้มีจิตศรัทธาพร้อมใจเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้ากฐินสามัคคีณวัดสิงห์ ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และยังเป็นวัดที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย คือรัชกาลที่สองค่ะ ทรงมีศรัทธาต่ออดีต เจ้าอาวาสวัดสิงห์ เป็นอย่างมาก ซึ่งควรช่วยกันปรับภูมิทัศน์และปฏิสังขรณ์วัดให้สมกับคุณค่าทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน และจะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์เมืองปทุมธานี ประเทศชาติ จะได้เป็นสถานที่ควรแก่การบำเพ็ญกุศลสืบไป และจากผู้มีจิตศรัทธาร่วมทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ โดยได้ยอดเงินจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อยแปด บาทค่ะ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายพัฒนากันอำพล ประธานร่วมทอดผ้ากฐินสามัคคี ท่านได้เพิ่มเติมว่าวันนี้วันดีได้มาพร้อมครอบครัวมาร่วมทำบุญพร้อมนำขนมไทยมาร่วมออกโรงทานค่ะ ในงานทอดกฐินสามัคคี เพื่อนำปัจจัยไปสร้างกุฏิใหม่แทนกุฏิเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมจากการทำบุญในวันนี้รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจและเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ค่ะ News24 สถานีประชาชน สหรัฐแก้วตาภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน